จ๋า
แล้วก็สี่ก้อน
จ๋าก็นั้น
ห้าสิบนะครับ
นะครับวันนี้ประมาณกี่ ประมาณกี่ชามครับ
สองร้อยสาม
สองร้อยกว่าชาม โอ้ประมาณสองร้อยกว่าชามนะครับ
น้ำ
เขามีหลักฐานนะครับเพราะว่าเวลาเวลาเขา นับเป็นชามเขาจะกดตรงตรงเลขตรงนั้นเดี๋ยวไปดูนะว่าเลขนั้นกี่ชามกันแน่นะครับมาดูกันนะครับ นี่นะครับยืนยันจริงนะสองร้อยสิบแปดชามแล้วณปัจจุบันนะครับ
สองร้อยสิบแปดชาม
สองร้อยสิบแปดชามไปแล้วนะครับ แล้วชามละห้าสิบบาทแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรไม่อั้น เนี่ย บะหมี่ไม่อั้น
เอาเส้นเต็มถ้วยเลย
ตอนนี้เป็นสองร้อยสิบเก้าแล้วนะครับคุณผู้ชมสองร้อยสิบเก้าแล้ว ตอนนี้ก็คือน่าจะล็อตสุดท้ายแล้วหมดแล้วนะครับ ห้าสิบบาทบะหมี่ไม่อั้นนะครับ จะกินกี่ก้อนก็ได้เคยเยอะสุดกี่ชามครับ
สามร้อยสิบห้า
สามร้อยสิบห้านี่เยอะสุดแล้วอ๋อ ประมาณนี้สามร้อยสิบห้าชามเยอะสุดแล้วนะครับ